ค่ะ พี่น้อง พามาเบิ่งนะคะ เบื้องหลังความสวยงามนะคะ ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือพ่อๆ พี่ๆ คอนวอยเนาะพี่น้องเนาะ มึงให้กำลังใจ ว่าสิแดดสิลมเพิ่นก็ต้องฟ้าวทำเวลาเนาะพี่น้อง เพราะว่า 3 ทุ่มนี่คือต้องได้ทำการแสดงแล้ว ก็อันนี้ตอนนี้เพิ่นก็พากันนั่งพัก แล้วก็พากันเซต เริ่มขึ้นโครงแล้วนะคะ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังความสวยงามทั้งเบิดค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นเบิ่งอีพ่อดูพุ่น ว้าว ใส่หมวกเก๋ทำไม ผู้ใด <laughs> อันนี้คือขนาดว่าอะไร จึ๊บใส่น้อง นี่แหละค่ะ คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีเวทีให้ทีมงานได้ทำการแสดงนะคะ นี่คือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรี หรือว่าอาจารย์คอนวอยเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น สะออนเพิ่นแฮง อ้าว ให้กำลังใจเพิ่นนำกันนะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะแดด ไม่ว่าจะลม ไม่ว่าจะฝน นกก็ยังจะยืนยิ้มอยู่แบบนี้นะคะ เฮ้ย ยืนเฮ็ดหน้ายาวเก๊กเสกอยู่หัวหน้าข่อย ก็บ่ฮู้จักหลบฮ่มหลบแดดหลบหยังเนี่ยเนาะพี่ โอ้ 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 ไม่ไหวจริงๆ เลย